ครูช่วยทุกคนแต่ไปสุดท่าไหนไม่รู้ <laughs> อ่ะจับผ้าฝั่งขวาพี่ มือซ้ายอยู่สูงมือขวาอยู่ต่ำอ่าทีนี้ผมจะให้พี่เตะขาขวาเข้าไปกลางผ้าแล้วหมุนขาไปทางโน้น งงไหมจะให้ช่วยไหม ให้ช่วยดีกว่าให้ช่วยดีกว่าอ่าอ่างั้นอ่ะแหวกขาให้ไวขึ้นมาปุ๊บอ่าโอเคอันนี้เกือบดีเห็นไหมผ้ายังไม่เข้าร่องก้น อ่า ไม่ผิดเพียงแต่ว่า นานๆไปมันจะมีท่าบางท่าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ องศาผ้ามันมันจะไม่ยาวพี่พี่เอามือซ้ายจับตรงนี้ พี่เอาขาซ้ายออก คนใหม่ให้เอาเท้าเหยียบก่อน กางขาทั้งสองข้าง ห้ามหุบขาอย่างนี้ให้กางขาตลอดอ่าแล้วผ้ามันจะสวย ผมจะให้พี่เอาเท้าซ้ายมาเหยียบตรงนี้เอาเท้าขวาไปเหยียบตรงนู้น โกงไหม อ่ะยกขาซ้ายออกมาก่อนมือจับไว้ แล้วเท้าเหยียบตรงนี้
แบบนี้เหรอคะ
ใช่เหยียบไปเท้าดีๆเออเหยียบไปพยายามเหยียบไปผ้าพี่อย่าเหยียบผ้าทับกันซ้อนกันมันใช้เวลาแก้เยอะอ่ะโอเค ถ้ากางขาเยอะ ของพี่มันยังเหยียบซ้อนกันนะแต่ไม่เป็นไร บอกทริคให้เฉยๆอ่ะแล้วก็ขาใส่แล้วก็กางขาไว้
หันหน้า
เห็นไหมที่ครูบอกว่าพยายามให้เป็นปลายผ้าเสมออ่า ถ้าพี่ตรงนี้ แอร์มัน เนาะ
อ่ะ
อ่ะ
หันหน้าทางไหนครู
ถูกเนี้ยอย่างนี้แหละ ถูก acting เนี่ย acting สวยไม่สวยแล้วแต่คนอ่ะ
หนึ่ง
อ่า
สองสาม
อ่านี่ก่อน
เฮ้ยสวยนะคะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวอาวุธมาเก็บกันใหม่ มือซ้าย
มือซ้าย
ของพี่ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงครับช่วยทุกคนวันนี้ เรามือขวาจากนี้ ใช่ช่วยคนละรอบนะที่เหลือช่วยตัวเอง <laughs> มือซ้ายจากตรงนี้
จับตรงนี้ขาขา
พี่ไม่ต้องใช้ขาพี่ส่งใช้มือกัน อ่ามือซ้ายอยู่สูง มือขวาอยู่ต่ำผมจะให้พี่อ่ะเตะขาขวาเข้าไปกลางผ้าแล้วหันหน้ามาเจอตรงนี้โอเค ไป หมุนให้ครบรอบ ดึงตัวเองขึ้นอ่านั่นแหละทีเนี้ยด้วยความที่ว่าถ้าเราเตะขาดีตั้งแต่แรกอ่ะเราสามารถทำท่าห้อยหัวได้เพราะองศาผ้ามันสวย อันนี้มันนี่ไปแล้วก็เอามือขวาจับพี่ เอาถอดขาออกเลย อ่าพี่เอาเอาเอาก้นไปนั่งในผ้า นั่งในผ้าเออนั่งในผ้าเลยเราเอาขาขวาออก พยายามอย่าไปขยับเยอะผ้ามันจะหดมันจะสั้น พี่ก็เหยียดแขนออก แล้วพี่ก็ไขว่ห้างขาอยู่สวยนั่นแหละจิกเท้าแหลมๆนั่นแหละดีมาก
เดียวเลย
มันมีถ่ายวิดีโอด้วยเมื่อกี้ลืมบอกไปโทษที sorry ก็คืออย่างนี้พี่ นี่นั่นแหละนั่นแหละเออไม่ต้องสอนก็ได้นะเป็นละ
หนึ่งสอง
โอเคค่ะ ยังไงต่อครู
แล้วพี่ก็ ลงมา
ลงมา
ยืนอีกหนึ่งท่า
ยืนอีกหนึ่งท่า
อ่าไขว่ห้าง
ไขว่ห้าง
ให้มันสวยอะพี่ อันนี้ เหมือนคนเมาขึ้นเนาะ
ยืดยืดแล้วออกมา อ่า
สวยมาก นี่แหละ มีวิดีโอทุกท่าทุกคนทุกตอน โอ